สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว Facebook เพื่อนๆชาวเรียวนะครับผมครีเอเตอร์ทุกๆท่านนะครับผม เมื่อวานเนาะก็ได้มีโอกาสไป ร่วมการแข่งขันนะครับผมเป็นกีฬาภายใน ระหว่าง สินธร Kempinski และก็สยาม Kempinski นะครับผม เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า กีฬาภายในเครือเดียวกันนะครับผม ซึ่งเป็นโรงแรม ที่โด่งดังนะครับผมแล้วก็เป็นมีมาตรฐานเหนือกว่าคำว่าห้าดาวก็คือ Luxury Hotel นะครับผมทั้งสองโรงแรมนะครับผม ใจกลางเมืองกทมหรือว่าแบงคอกของเรานะครับผม ก็ให้ดูบรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนานเนาะ ทุกคนก็ทิ้ง การงานไว้แล้วก็มาร่วมสนุกกันนะครับผมวันนี้ ไม่มีคำว่าหัวหน้าลูกน้องนะครับผมมีแต่คำว่า เพื่อนฝูงมิตรภาพกันนะครับผม ก็ต่างคนต่าง อยากจะเอาชนะทุกๆคนนะครับวันนี้แต่กีฬาก็มีแพ้มีชนะนะครับผมนี่หนูน้อยน่ารักมากยิ้มหวานด้วย <laughs> นะครับผมนักฟุตบอลเราก็วันนี้ เริ่มฝึกซ้อมกันแล้วนะครับ warm up กันเรียบร้อยนะครับผมกำลังเริ่มกันเลยแต่ว่าการแข่งขันก็ เวลาเกือบเกือบ สิบหกนาฬิกานะครับผมนี่ครับผม กองเชียร์ของเราเนาะสนุกสนานกันมากมายเลยทีเดียวนะครับผม ทุกคน มีใจที่จะมาร่วมสนุก กับการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้นะครับผมกองเชียร์เรา นี่ สาวๆแดนเซอร์เชียร์ลีดเดอร์ของเรานะครับผม ทุกคนวันนี้เต็มที่เลยนะครับผมหลังจากที่มีการประกวดการแข่งขันนะครับผมวันนี้นะครับผมของเชียร์ลีดเดอร์ของเราก็ ชนะไปด้วยคะแนน ท่วมท้นเลยนะครับท่วมท้นเลย <laughs> ส่วนอันนี้จะเป็นถ้วยรางวัลนะครับผม แชร์บอลปิงปองแล้วก็กีฬารวมแล้วก็ถ้วยใหญ่ๆนี่จะเป็นกีฬาฟุตบอลนะครับผมมีเหรียญแจกด้วยนะครับผมอันนี้เป็นผู้บริหารต่างชาตินะครับผม นะฮะที่มาทำงานในบ้านเราเนาะ ก็อยากจะมาร่วมสนุกสนานกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็แชร์บอล สำหรับผู้บริหารก็เอาจริงเอาจังกันมากเลยนะครับผมแต่ทุกคนปลอดภัยดีนะครับผมไม่มีใครเป็นลมเป็นแล้งไปนะครับผม <laughs> หลังจากที่ ไม่ได้เล่นกีฬากันมานานเนาะอ่ะฮะคนทำงานส่วนใหญ่ก็มีเวลาน้อยในการออกกำลังกายนะครับผมก็ถือเป็นโอกาสอันดีนะครับผมที่ได้ร่วม <laughs> การแข่งขันกันในวันนี้นะครับผม ให้ดูบรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนานนะครับผมสีแดงนี่ก็จะเป็นฝั่งของ สยาม Kempinski นะครับผม ก็มากันเยอะมากมายทีเดียวนะครับผมเกือบ สี่ห้าร้อย ชีวิตได้นะครับผมวันนี้ ทุกคนเต็มที่ อ่าร่วมแรงร่วมใจกันมากเลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ